ลูกสาวต้อมรัชนีกรนอยถูกคนสบประมาทดังเพราะแม่เป็นดารา สวยได้แม่จริงๆสำหรับวีวีเวโรนิก้าลูกสาวคนสวยของคุณแม่ต้อมรัชนีกร ที่ควงคู่กันมาออกรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ด เห็นว่าคุณแม่ไม่รู้ว่าลูกร้องเพลงได้ต้อมคือตอนเด็กๆไม่ว่าจะร้องเพลงหรือตีกลองหรืออะไรนางจะไม่ให้แม่รู้นางจะอายนางจะเขิน อย่างตอนเด็กที่จะไปประกวดร้องเพลงเราก็เอาลูกไปให้เพื่อนของเราสอนแต่อีแม่ต้องไปอยู่ข้างนอก ห้ามอยู่ตอนที่กำลังสอนไม่งั้นลูกจะไม่ยอมร้องเพลงแต่เอาก็แอบดูผ่านกระจกอยากรู้ว่าร้องได้ไหม วีวีหนูเป็นคนที่เขินเขินกับทุกคนเลยเขินมากกับคนที่อยู่ใกล้ตัวอย่างวันนี้มาออกรายการและเพื่อนเห็นและมาแซวเราก็เขินไปอีก แต่ความสามารถวีวีขนาดนี้แต่แพ้คนที่มาร้องลิปซิงค์ วีวีมันไม่ได้เชิงลิปซิงค์แต่เหมือนว่าเขาเอาไม้มาเองเอาอุปกรณ์มาเองเขา auto-tune กับไม้ ยังไงเขาก็เพราะกว่าหนูอยู่แล้วซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเตรียมอุปกรณ์มาขนาดนี้ เพราะคิดว่าถ้าคนเราเก่งจริงอุปกรณ์พวกนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ซึ่งเราได้ที่สองแต่ก็ไม่ได้เสียใจอะไรแต่แค่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ ต้อมตอนแรกเราก็บอกว่าไม่เป็นไร แต่เขาก็เล่าให้ฟังว่าคนกรี๊ดให้เขาเยอะกว่าคนที่ได้ที่หนึ่งอีกนะ เราก็บอกว่าให้จงภูมิใจเพราะได้เสียงกรี๊ดเยอะกว่า และเรื่องเป็นเนื้องอกในคอตอนกี่ขวบวีวีประมาณสิบกว่ากว่าขวบคือตอนนั้นถ้าจับหรือส่องกระจกคอหนูบวมกว่าคนปกติ เหมือนคนเป็นไทรอยด์พอจับจับเจอเป็นลูกกลมเราก็คิดว่าทุกคนก็อาจจะมีแต่อาจจะใหญ่กว่าคนอื่น จนไปถามแม่แม่ก็บอกปกติมั้งแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นเราก็ไปหาหมอเขาก็บอกว่ามันปกติ ต้อมพอเขาสงสัยแบบนี้เราก็เข้าสายมูให้ขึ้นจุดธูปบอกพระพิฆเนศเขามีความผูกพันตรงนี้ ขอว่าถ้าวีวีเป็นอะไรก็ขอให้พระพิฆเนศบอกจะได้แก้ไขทันเขาจุดธูปบอกกลางคืนเช้ามาเจ็บทันทีเลย ก็เลยส่งโรงพยาบาลอาการเด่นชัดคือเป็นเนื้องอกหมอก็ผ่าเลยด้วยการส่องกล้องจากแผลเล็ก ซึ่งค่าใช้จ่ายก็สูงแต่ก็ไหวอยู่ซึ่งก้อนเท่ากำปั้น วีวีตอนนั้นเราก็ไม่ได้กลัวนะหมอเขาคุยกับแม่เราแค่คิดว่ามันกำลังจะออกไปจากตัวเราแล้ว แต่แม่กลัวว่าเราไม่ตื่นเพราะยาสลบซึ่งหลังจากนั้นก็ชาชาที่แผลไปหกเดือนซึ่งพักฟื้นนานเป็นปี กว่าจะกลับมาร้องเพลงได้เพราะเราไม่มั่นใจในการเปล่งเสียง อะไรที่ทำให้เรามั่นใจกลับมาร้องเพลงอีกครั้ง วีวีเป็นเพราะว่าเราโตขึ้นสังคมมันทำให้เรารู้ว่าถ้าเรามีของดีเราก็ไม่ต้องเก็บมันไว้ หนูมั่นเกินไปไหมอะหันไปถามพิธีกรเพราะเมื่อก่อนหนูนอยบ่อยเพราะมีคนพูดว่าเขาได้ทำแน่ๆเพราะเขาเป็นลูกดาราซึ่งไม่ชอบคำนี้ต้อมเราก็บอกเขาว่าเขาเลือกลูกเองไม่ใช่เป็นเพราะวีวีมีแม่เป็นดารา